อย่าพลาดบุญใหญ่ในรอบ หนึ่งร้อย ปี สร้างพระพุทธเจ้า ห้า พระองค์ หนังสือพิมพ์ธรรมนำโลกขอเชิญ รวมงานบุญใหญ่ พิธียกเสาเงิน เสาโท และเสาทอง เสาเอก เพื่อสร้างพระนาคปรกพุทธเจ้า ห้า พระองค์ สูง สามสิบห้า เมตร ในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบห้านาที ณ มณฑลพิธี ลานสร้างพระ วัดนาคปรก แขวงปากคลองภาษีเจริญ เขตภาษีเจริญ กรุงเทพมหานคร โดยพระเดชพระคุณพระราชวัชรธรรมวิเทศ เศรษฐกิจ สมาหิโต เจ้าวัดวัดนาคปรก เป็นผู้อำนวยการจัดสร้างพระใหญ่ อย่าพลาดบุญใหญ่นี้ร่วมเป็นเจ้าภาพหลักได้ ติดต่อสำนักงานกลางวัดนาคปรกโทร ศูนย์ สอง สี่ หก เจ็ด สอง สาม แปด ศูนย์ หรือพระครูปัญญาพุทธิวิเทศ พระอาจารย์มังกรโทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง แปด เก้า ห้า หก ห้า สอง หรือร่วมบุญผ่านธนาคารกรุงไทยชื่อบัญชี วัดนาคปรก เลขที่ หนึ่ง ห้า ห้า ศูนย์ สาม เจ็ด เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยครับ
ลื่นย่อถึงทำอลืมอยู่วาง